ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเอ็ม ศักดิ์สิทธิ์ จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับเอ็มวันนี้ที่เนินกุ่ม บางกระทุ่ม พิษณุโลก วันนี้ก็มาทอดปลาเกลือนะครับ เป็นปลาเกลือปลานิลนะครับ ตอนนี้ก็กลับไปทีแล้วครับเนาะ เป็นปลาเกลือปลานิลนะครับเนาะ ก็ใกล้สุกแล้วนะครับเนาะ แล้วก็ต้องค่อยๆ กลับนะครับเนาะ เพราะมันติด มันชอบติดกระทะนะ ต้องค่อยๆ กลับมัน ทอดปลาเกลือปลานิลนะครับเนาะ วันนี้ อันนี้ก็ฝนก็โปรยปรายมาด้วยนะครับเนาะ ทอดปลาเกลือปลานิลนะครับ วันนี้ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็มนะครับ สวัสดีครับ